สวัสดีครับวันนี้พบกับผม ช่องเจ้าคุณฟรีสไตล์ Channel นะครับก็จะมา วิดพื้นเป็นวันที่ 17 แล้วนะครับ เมื่อวานไม่ได้วิดเมื่อวานทำ คลิป น้องเจ้าคุณทานไข่ตุ๋นนะครับวันนี้ก็จะมาวิดพื้นเป็นวันที่ 17 นะครับ ไม่ตอนนี้ไม่ค่อยได้ต่อเนื่องครับเพราะว่า สลับกับน้องเจ้าคุณครับน้องเจ้าคุณก็บอกว่าเบื่อแล้ววิดพื้นอยากจะทำคลิป ทำไข่ตุ๋นมากเมื่อวานก็ทำให้นะครับวันนี้ก็เราเข้ามาวิดพื้นต่อครับต่อครับเป็นวันที่ 17 นะครับ น้องเจ้าคุณกินข้าวอยู่ครับผมก็เลยออกมาทำก่อน น้องคุณไม่ค่อยยังไม่หายดีนะครับยังป่วยอยู่ แล้วก็ มา ผมยังไม่ได้เริ่มอัพ ระดับ ให้มัน ยากขึ้นหรือเข้มข้นขึ้นครับนี่ก็วิดพื้นปกติไปก่อนนะครับก่อนที่ผมจะมาวิดพื้นนี่ผมก็ไป เล่นเวท ที่ สนามบิน ลานสนามบินเคอร์ สหพัฒน์มาแล้วนะครับ นี่มา วิดพื้นก่อนเซตแรก โอเคครับ เซตแรก20 ทีครับ น้องเจ้าคุณมาแล้วนะครับ
ไปฉี่
มาเลยครับน้องเจ้าคุณ
ยังไม่ได้กินข้าวเลย ปวดฉี่ด้วย
สวัสดีคุณผู้ชมก่อนครับ
เนี่ย
ไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ยังไม่อยากให้มาถ่ายคลิปเดี๋ยว ให้หายดีก่อนจะให้มาทำคลิปนะครับ ก็ เมื่อกี้ทำไข่ตุ๋นให้น้องเจ้าคุณไปครับฝีมือผมเองนะครับ ก็เดี๋ยวรอให้มัน เย็นก่อนนะคุณบอกรอให้ไข่ตุ๋นเย็นก่อนเมื่อกี้เพิ่งเวฟเพิ่งออกมานะครับ ก็อย่าลืมออกกำลังกายนะครับ ใครที่ รักสุขภาพไม่อยากเป็น มีโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ในวัยที่ อายุเริ่มมากขึ้นแล้วมาเพิ่งมา คิดออกกำลังกายก็ยังไม่สายนะครับจะเดินจะวิ่งขอมันสัก10 นาทีก็ยังดีครับเพื่อ เหมือนก็เป็นการออกกำลังกายครับกระตุ้นให้ร่างกายยังทำงานอยู่นะครับไม่ใช่ว่าพอแก่ตัวไปแล้ว มีอย่างเดียวคือเลี้ยงหลาน นั่งติดเก้าอี้ เป็นผู้ป่วยติดเตียงเงี้ยครับถ้าเรายังมีแรงอยู่ก็พยายาม ออกครับขยับสัก10 นาทีวันละ10 นาทีก็โอเคแล้วครับช่วยให้ ร่างกายได้มีการขยับนะครับ หรือใครที่ทำงานอยู่ที่ออฟฟิศก็สามารถขยับตัวได้นะครับก็คือลุก มาออกกำลังกายบิด ขี้เกียจมั่งอะไรมั่งครับเดินมั่งอะไรก็ได้ครับ ทำอะไรก็ได้ให้ร่างกายมันเริ่มมันขยับนะครับ มาครับเซตที่2 20 เซตที่2ผ่านไปครับ เหลือ3เซตเซตละ20นะครับ ผมจะทำอย่างนี้จนครบ2เดือนครับที่ตั้งเป้าไว้นะครับ หรืออาจจะเยอะกว่านั้นนะครับ คือตอนนี้ผมไปวัดไปชั่งน้ำหนักมานะครับ ตอนแรกชั่งได้79ตอนนี้เลย76แล้วครับลดลงมา3โลนะครับ ฉะนั้นก็พยายามกันต่อไปนะครับ ใครที่คิดจะ ลดน้ำหนักลดไขมันก็เริ่มเลยนะครับ อย่าบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับ มันจะไม่มีเวลานะครับ สุขภาพ ไม่ได้หาซื้อเอาง่ายๆครับ ต้องทำเองครับ ฉะนั้นต้องเริ่มเลยครับ เริ่มจากไหนครับ จากใจเราครับ ถ้าเกิดใจเรา สู้มันก็ได้นะ ถ้าเกิดใจเราไม่สู้มันก็ ท้อนะครับ อย่าไปท้อนะครับ เล่นแรกๆก็เอาธรรมดาครับว่าโอ้บางคนเพิ่งเริ่มเล่น จะให้มีกล้าม จะให้สุขภาพแข็งแรงปุบปับเป็นไปไม่ได้ครับ มันต้องค่อยๆไปครับ ขนาดเรากินอาหารเนี่ย จนมีพุงอ้วนเนี่ย เรายังสะสมหลายปี ฉะนั้น คนเราจะมีสุขภาพดีก็ต้องเรื่อยสะสมไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องไปท้อครับ ใครจะว่ายังไงเรื่องของเขาครับ อย่าไปใส่ใจครับ เราทำเราได้ตัวเองครับ สุขภาพเราแข็งแรง นะครับ กล้ามเป็นผลพลอยได้ เราไม่ได้เล่นว่าเพื่อเอากล้าม เราเล่นเพื่อสุขภาพครับ ผมก็เล่นเพื่อสุขภาพตอนแรก เล่นเอากล้ามไม่ใช่ผู้ผิดจะเล่นเอากล้าม ไปว่ามันไม่เห็นผลนะเพราะเล่นเพื่อสุขภาพดีกว่าครับ สุขภาพดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ มาครับเซตที่3ไปครับ เซตที่3ผ่านไปครับ เหลือ2เซต เหนื่อยครับ อันนี้ผมก็จะจัด ตารางการเล่นเวทผมก็คือ อาทิตย์หนึ่งต้องมีวันพักนะครับ คือจะเว้นการวิดพื้น1วันนะครับ หลังจากผมไม่ ต้องมีวัน cardio เสร็จก็ เล่นเวทนะครับ แล้วก็มาต่อด้วย วิดพื้นนะครับ มันเจ้าคุณยังกินข้าวไม่เสร็จครับ <sighs> มาครับใครที่ยัง มีอะไรแนะนำ มาได้นะครับคอมเมนต์มาได้นะครับผมยินดีรับฟังแล้วพร้อมปฏิบัติลองมา ปรับเปลี่ยนดูนะครับเผื่อมันจะดีกว่าที่ผมเล่นอยู่นะครับแต่เดี๋ยววันไหนผม ไปสนามบินแล้วผมเล่นเวท นะครับผมจะ ให้ดูว่าผมเล่นถูกฟอร์มไหมครับถ้าเกิดใครมีคำชี้แนะก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็อยาก ให้ทำฟอร์มให้ถูกจนจะได้ ไม่กล้ามเนื้อผมไม่ต้องอักเสบครับถ้าเราเล่นฟอร์มถูก นะครับเซตที่สี่ 20เซตที่สี่เหลือเซตเดียวครับ อย่าลืมนะครับวินัยสำคัญนะครับ วินัยการกินครับก็บอกว่าจะมีกล้ามหรือจะไม่มีไขมันอยู่ที่วินัยการกินครับการเล่นการพักผ่อนนะครับ กิน70เล่น20พักผ่อน10ถ้าคุณมี3ข้อนี้นะครับคุณทำได้นะครับเห็นผลแน่ครับสุขภาพแข็งแรง มีกล้ามไขมันลดนะครับ กินนะครับก็คือกิน ในสิ่งที่ ไม่มีไขมันนะครับไม่ใช่ว่า เราไม่ได้สายเพาะกายเรากินก็ปกติครับก็คือว่าเลี่ยงหน่อยอาหารมัน ทอด นะครับที่เป็นน้ำหวานที่พวกนี้ครับ น้ำหวานที่เป็นน้ำอัดลมพวกนี้เราก็เลี่ยงเปลี่ยนจากเป็นน้ำเปล่าแทนนะครับ ไม่ใช่เราเล่นเสร็จโอ้โหออกกำลังกาย แทบตายเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงกลับมาซัดปุ๊บสปอนเซอร์นี่ก็มีส่วนทำให้ อ้วนได้นะครับเพราะมีน้ำตาลผสมอยู่นะครับ เรากลับมาเห็นน้ำส้มคั้นโอ้โหซัดซะ จบเลยที่เล่นมานะครับแคลอรี่มันสูงนะครับ มาครับ เซตสุดท้ายเซตที่5ครับ ครบ5เซตแล้วครับ ครบ5เซตแล้วครับ20 ที นั้นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ในช่องเจ้าคุณ Freestyle Channel นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็น้องเจ้าคุณครับผมจะได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกด เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็วันนี้ก็ วิดพื้นวันที่17ก็สิ้นสุดเพียงนี้ครับสวัสดีครับ